หนูตัดจนเนื้อมัน เยอะไปแล้วอะลูก
มันไม่เจ็บหรอกแป๊บเดียว เข้ามดกัดนะ
อาจจะมดรังใหญ่นะเนี่ย
มดรังใหญ่มดตะนอยแล้วเนาะ
ฮะ
มาหา
มาตั้งไกล
พี่ มาหาพี่เขาแล้ว
หนูมาจากไหนลูก
หนูมาตั้ง
ฮะ
ตะบางโค
ที่ไหนนะ มาจาก
ตะลัน
จรัญ จรัญสนิทวงศ์นี่เหรอ
ใช่
หนูมาผิดด้วยนะ GPS มาผิด
เหรอ
เขาบอกให้วิ่งข้างล่างเราไปวิ่งข้างบนอยู่อ้อมไปนู่นเลยสิไปขึ้นไปดินแดงนู่นนะสิ
อ๋อ ถ้าขึ้นตรงนั้น พ่อก็ชิดขวาแล้วก็ลอดใต้ทางด่วนนะคะ มันมาได้
หนักไหม
จะมาได้ลอดใต้ทางด่วนมันเป็นตรงนั้นมันปิดอยู่ซ้ายมือตรงนั้นเหรอ
อันนั้นคือมันเป็นด่านเก็บเงินเก่า มันเข้ามาได้ค่ะ ขวามือสุดอะ ใต้ทางด่วนตรงเนี้ย มันทะลุมาไม่ถึง5 นาทีค่ะพ่อ มาได้ แต่ถ้าเกิดพ่อจะชิดซ้ายอ่ะ มันก็จะหลงไปประชาชื่นอีก อันนี้นะคะ ถ้าแผลหายแล้วหนูต้องหมั่นแช่น้ำ อันนี้คือร่องรอยของการที่แผลผ่านการอักเสบนะคะ ของหนูอ่ะ เล็บมันน่าจะฝังมาก เพราะว่าหนูตัดเข้าซอกตลอดนะคะ พอเราตัดเข้าซอกเล็บมันก็จะจมนะลูก หนูต้องไม่งัดไม่แงะแล้วนะ
หลวงพ่อมียา
ฮะ
หลวงพ่อมียา
มี เดี๋ยวก่อน อันนี้ขอ เคลียร์ ก่อน โอเค ติ่งหนูยุบบ้างไหม หืม
อะไรนะคะ
ติ่งหนูมันเคยยุบไหม
ไม่
1 2 3 1 2ลูกเก่งมาก ตะมุตะมิอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ ดู ยุบไหม ไหวไหมออกแล้วหนึ่งชิ้น
ไม่
ใช่หัวเราะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะพี่ มาแล้ว ขึ้นเขียงแล้วเอา
ขึ้นเขียงใช่ไหมพ่อบอกว่าเต็มที่นะลูก
เต็มที่เลย เต็มที่เลยเอาถ้าไม่อะไรก็ตัดนิ้วทิ้งเลย เอาไปขึ้นเขียงไอ้ยันทีทีแล้ว
ฮะ อ๋อเหรอคะ
ครับ
ก็คือข้างนี้เหรอคะ
ข้างนี้ข้างขวานี่มั้ง
ข้างไหน
ข้างขวานี่มั้งข้างซ้ายในยังเลยข้างขวานี่นี่
ยังนะคะลูก
มันไม่เจ็บหรอก
นิดนึง
ไม่เจ็บหรอก
1 2 3ลูกเก่งมาก1 2 3ก็ออกแล้ว
นั่น
1 2 3ลูกเก่งมาก ออกแล้วเห็นไหม ลูกเก่งมาก ทีนี้ อ่ะ ออกแล้ว อ่ะปิดคลิปให้ป้าที